วันนี้พามาชมแปลงนาข้าวอยู่ที่อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรี โห มาดูแล้วประทับใจมาก นะคะ นี่ข้าวกำลังออกรวงเบอร์ยี่สิบ อ่า สีธรรมชาติเลยนะคะ ต้นเขียวใบตั้ง แล้วก็แตกกอดีดีท้องใหญ่มาก นะคะ แปลงนี้ไม่ขาดน้ำนะคะ น้ำเราจะให้ตลอดเลย แล้วก็ให้ เอ่อ ทางใบนะคะ ให้ธาตุอาหารทางใบเลย ข้าวจะได้ผลผลิตดีไม่ดีอยู่ที่อาหารพืชนะคะ วันนี้จะขอแนะนำเลย เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแปลงนาใครเอ่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เห็นแล้วประทับใจเลยค่ะพี่แอล อืม เป็นยังไงบ้างคะดูข้าวแล้ว
อืมก็
รอบนี้
ค่ะ ดูเนียนๆตาดีค่ะ
อืม เนียนตาดีเนาะ
ค่ะ
หญ้าก็ไม่ค่อยมีเลย
ค่ะ
แล้วใบตั้งดีมากเลย อืม พี่แอลใช้ปุ๋ยยาของ
ของยูนิไลท์ตั้งแต่เริ่มแรกเลย ตั้งแต่คุมคุมคุมเลนมาเลยอะค่ะ
โอ้โห เนาะ ประทับใจมาก ตั้ง ตั้งแต่แช่เมล็ดพันธุ์เลยป่ะ
ใช่ค่ะใช่
เออ ที่รอบที่แล้วที่เรามาเนาะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่รอบที่แล้วเลย แล้วก็แช่เมล็ดพันธุ์ ฉีดทั้งยาคุมน้ำตมคุมค่า
ค่ะ
อ่า แล้วก็ปุ๋ยยายูนิไลท์
ใช่ค่ะ
แล้ว แล้วเห็นภาพแบบนี้ประทับใจไหมคะพี่แอลนี่จะออกรวงแล้วนะ
ค่ะ ก็ก็ ประทับใจนะคะ ก็กะว่าเดี๋ยว เฮ้ยราคาไม่ไม่ดีก็ไม่เป็นไรตอนเนี้ยคือขอให้ข้าวเราสวยเราดีไว้ก่อนนะคะ
คาดว่าแปลงนี้น่าจะได้เพิ่มกว่าปีที่แล้วไหมคะพี่แอล
Wow.
ดูลักษณะ
ภาวนาน่าจะใช่อะค่ะดูแล้วดูจากข้าวแล้วอะก็ก็น่าจะได้นะคะเนี่ย
ต้นข้าว เนาะ
เพราะว่ารอบที่แล้วมัน สภาพมันน้องอันนี้ไงแต่อันนี้ดูดูดีขึ้นอะ
อืม ใบก็ใหญ่ต้นก็ใหญ่
ค่ะ
นะคะ แล้วอยากจะฝากอะไรถึงถึงพี่น้อง เอ่อเกษตรกรที่แบบว่า อยากให้ได้ผลผลิตดีอ่ะ
อืม ก็
ฉีดตามระยะปะ
ใช่ค่ะก็ ทุกอย่าง เราเป็นเกษตรกรเนี่ยเราต้องใช้เคมีตั้งแต่เริ่มต้น
ค่ะ
อ่าบางคนอาจจะยังไม่แน่ใจ ใช้เป็นบางตัวก่อนก็ได้นะ
อืม
ก็ แต่ถ้าใช้แล้วน่ะจะรู้สึกได้เลย ว่าของเขาเยี่ยมจริงๆ
อืม
ค่ะ
นะคะ ต้นเขียวใบตั้งแล้วก็ใบแข็งไม่เป็นโรคด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ดูจากสีใบแล้วยังไม่มีใบจุดใบลายใบเป็นเชื้อราเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็คือความประทับใจของพี่แอลนะคะ
ค่ะ
อ่าสมพิษภูลสมบัติ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ขอให้ได้เป็นเศรษฐีข้าวเหลืองนะคะ ขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะ